อ่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องเอมน้องอูกันบ้างดีกว่านะคะ เคยเจอประสบการณ์แบบนี้กันบ้างหรือเปล่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ก็เคยเวลาไปห้องน้ำตามห้างนะคะพี่หนึ่ง
เหรอ
ใช่ ก็จะมีห้องน้ำก็เขาจะมีโถผู้ใหญ่แล้วก็โถเด็ก
ที่ไหนฮะ มี อ๋อเหรอพี่ไม่เคยเจอเลยอะแต่พี่ว่านะเดี๋ยวนี้ต้องมี3โถ
ใช่ ทำไมคะ
เพราะมันมีแบบลาดแบบชักโครกไฟฟ้าต้องมาครับพี่หนึ่งใช่ไหม
แบบไหน
แบบไฟฟ้าไงที่มันจะมีที่ล้างก้นอัตโนมัติอะ
อ๋อ
ที่ญี่ปุ่นเวลาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบนั้น
เนี่ยถ้าเขาบอกจะเอาให้ครบทุกแบบเนี่ยยังขาดไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตั้งตรงข้ามน่าจะเหมาะแบบมามอง
อันนี้
จะได้นั่งคุย
หน้ากันเลยพ่อแม่ลูก
ไปด้วย
เข้าพร้อมๆกัน
เราจะบอกคุณแม่หรือจะบอกคุณปูดี
<laughs> บอกพี่หนึ่งดีกว่าเพราะว่าพี่หนึ่งเองก็มีลูกใช่ไหมล่ะแล้วก็มีสามีด้วยไงเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ขอบคุณค่ะทุกคน
3 อันน่ะ ดีมาก
เวลาดิฉันอยู่หน้าจอดิฉันคือโสดค่ะ
เอาเหรอครับโอ้โหเดี๋ยวเรตติ้งตก
นี่โดนแฉ 2 วันซ้อนเลย
นะชวนดูข่าวบันเทิงของเราด้วยนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของน้องทอยธันวาหรือว่าเดอะทอยส์ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีประเด็นว่าน้องทอยเนี่ยเขาเอาเงินไปเติมเกมหลักล้าน
ค่ะ โอ
โอ้้
ล่าสุดไม่แผ่วนะเขาบอกว่าเพิ่มเติมมากกว่าเดิมด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องของผลงานเพลงเดี๋ยวมีออกมาให้ติดตามกันด้วยยังไงฝากติดตามใน
ค่ะ
Pop News Daily ของเราด้วย
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับอย่าลืมนะ3โถนะ
<laughs> เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะหมดเวลา
เดอะทอยลั่นเสียเงินเติมเกมออนไลน์ถือเป็นการเติมความสุขให้ชีวิตเมินคนมองใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพราะแบ่งเงินเป็นสัดส่วนชัดเจน สมปองมั่นใจรับมือได้หลังเจอดราม่าเชื่อต้องเจออะไรอีกเยอะ พบสองพิธีกรฝ้ายเก่งจากรายการสารคดีปักหมุดสุดขอบโลกที่จะมาเผยเรื่องราวระหว่างการถ่ายทำติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
วีฟิตน้ำนมข้าวกล้องงอก 7 ชนิด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเช้านี้ Pop News Daily มาแล้วนะคะอยู่กับเราทั้งสองคน Aim Satida แล้วก็คุณอู๋ธีรยุทธ์ค่ะ
โอ้วันนี้ทองอลามมาเลยนะชุดเรานะ
ต้อนรับตรุษจีนไงคุณอาทิตย์หน้าเดี๋ยวก็จะได้อั่งเปากันละ
เดี๋ยวจันทร์หน้ารับรองว่าจัดเต็มแน่นอน
เราจะได้หรือเราต้องให้นะตอนเนี้ย
เราเป็นคนให้เพราะว่าอายุเราถึงแล้ว
เราต้องเป็นคนให้แล้วสิ ค่ะคุณอู๋
<laughs> เมื่อก่อนนี่รอรับอย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะ
นะฮะรวมทั้งโควิดเองนะฮะก็ยังคงต้องป้องกันตัวอย่างต่อเนื่องเนาะเพราะว่ายอดวันนี้เนี่ยดูเหมือนจะดีดขึ้นมาอีก
อืม ใช่ค่ะ อืม
8,450 รายสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่แล้วก็ตัวเลขผู้เสียชีวิตหลังจากวัน2วันที่ผ่านมามันหลักแบบ13อะไรแบบนี้วันนี้ก็28
คือหลายคนก็มีบอกเหมือนกันว่าเราไม่ต้องแจ้งเราไหม แต่ละวันว่าติดเชื้อเท่าไหร่ แต่บางคนบอกมันก็ยังคงจำเป็นที่จะต้องบอกอยู่จะได้ระมัดระวังกาดจะได้ไม่ตกกันนะคะยังไงก็คือสู้ๆดูแลตัวเองกันค่ะ
ครับ ครับผม แต่ว่าล่าสุดเห็นว่าที่อังกฤษนี่เขาบอกว่ายกเลิกมาตรการคุมโควิดต่างๆออกไปแล้ว
ยกเลิกการใส่แมส
ก็คือต้องอยู่กับมันให้ได้
ใช่
นะฮะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าของเราเมื่อไหร่นะครับ
ค่ะ
มาที่ข่าวแรกเดอะทอยนี่โอ้ยประเด็นนี้
คุณก็แต่งตัวคล้ายน้องอยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้ใช่
จริงเหรอน้องชอบแต่งแบบนี้เหรอ
ไม่คือเขามาในธีมตรุษจีนไงเขาก็ใส่สีทองนี่อะ
ใช่ ปล่อยเพลงใหม่
เป็นไงคุณผู้ชมมีความคล้ายคลึงอยู่นะ
Versace on the floor นะครับคือมีประเด็นเมื่อช่วงก่อนหน้านี้ว่าน้องทอยเนี่ยเขาเติมเกมทีเนี่ยหลักล้านนะฮะคือของพี่เองเคยมีประสบการณ์การเติมเกมเหมือนกันแต่ว่า เราใช้ทีนึงก็หลักพัน
คือเอ็มว่าหลักพันก็เยอะแล้วนะคุณหนู
จริงๆแต่ว่าของน้องทอยเนี่ยคือเขาหลักล้านนะครับแล้วเขาก็เหมือนแบบช่วงที่มีข่าวไปเนี่ยก็นึกว่ามันจะแผ่วลงที่ไหนได้
จริง ค่ะ
<laughs> น้องทอยบอกว่าแทงสวนเลยเติมเพิ่มฮะตอนนี้ก็น่าจะแบบเกินล้านไปเหมือนกันแต่คือน้องทอยเขาก็บอกว่าเขาก็มีการแบ่งเงินเป็นสัดเป็นส่วนเอาไว้นะส่วนหนึ่งแบ่งเอาไว้ชัดเจนเติมเกมเท่าไหร่แล้วก็มีการเอาไปลงทุนในคริปโตเคอเรนซีด้วย
ค่ะ อ๋อคือเติมสองทางหรือเปล่า
สองทางเลยช่วงนี้เขาบอกว่าเป็นช่วงเติมเหมือนกันสำหรับใครที่เล่นพวกเหรียญต่างๆนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันไงว่ามันจะเป็นไปตามที่เซียนเขาบอกไว้ไหมเพราะว่าช่วงนี้มันขาลงใช่ไหมล่ะถ้าเราอยากได้ของถูกต้องช้อนแต่เห็
เราต้องแต่เดี๋ยวกลับมา
นช้อนงอมาเยอะเหมือนกัน <laughs> บางคนช้อนหักก็มีนะครับเรียกว่าเหมือนมันลงแล้วอ่ะเราก็เข้าไปช้อนใช่ไหมแล้วมันลงอีกนะฮะก็อ่ะสู้ๆก็แล้วกันนะครับกลับมาที่น้องทอยของเรานะฮะเขาก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดด้วยเพิ่งจะปล่อยลงใน
ลงอีก
YouTube เมื่อ15 ชั่วโมงที่แล้วนี่กับเพลงนี้ได้ต้าเหนิงมาเล่น MV กับเพลงที่มีชื่อว่าอาหมวยหายนะครับแล้วก็บอกด้วยว่าเดี๋ยวหลังจากนี้มาอีกหลายๆเพลงแน่นอนนะครับส่วนสถานการณ์โควิด -19 ที่เกิดขึ้นน้องทอยก็บอกว่ากระทบงานเพลงเหมือนกันทำให้มีเลื่อนปล่อยเพลงออกไปบ้างรวมถึงคอนเสิร์ตต่างๆที่ยกเลิกนะครับแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้สะเทือนเรื่องของการเงินเลย
หุยชอบประโยคนี้ค่ะ
ต้องเรียกเสี่ยทอยแล้วนะครับ
เก็บไว้ใช้นะคะไม่สะเทือนการเงินเนี่ย
<laughs> ของเรานี่แบบร่อยหล่อเหลือเกินนะฮะฟังเสียงน้องทอยซะหน่อยฮะว่าเป็นยังไงบ้าง
คือผมเตรียม คือมันไม่ใช่แบบว่าเรามีเงินทั้งหมดเราไปเติมเกมอ่ะสมมติเรามีแบบ
เรามีปัจจัยสำหรับมันอยู่
อ่ะใช่100 บาทเราเติมเกม4 บาท มันก็ เราไงอะผมไม่ค่อยรู้สึก ว่ากระทบเพราะว่าผมเก็บเงิน ใช่ผมเก็บเงินแล้วก็ ลงทุนเป็นพวกแบบอสังหาอะไรเงี้ยครับพวก สกุลเงินดิจิตอลอะไรพวกเนี้ย อ่า
ทำไมถึง
ใช่ใช่ผมเห็นอยู่ก็คือเออหลายคนอาจจะเข้าใจว่าแบบ มันเป็นการใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันต่อเติม ความสุขในชีวิต ตั้งใจทำงานให้ได้มากกว่าเงินที่เติมแล้วกันนอกนั้นก็ไม่มีใครว่าอะไรมันเป็นแบบว่าถ้าพูดมันคือ passive income อ่ะมันคือสิ่งที่เราไม่ต้อง ออกไปทำงาน แต่ว่า รายได้มันก็หมุนเวียนอยู่อะไรเงี้ยผมชอบนอนเฉยๆแล้วก็เงินก็
พี่ก็ชอบเหมือนกันน้องทอยนอนเฉยๆแล้วแบบมีเงินเข้าแต่ตอนนี้คนเล่นคริปโตอาจจะนอนเฉยๆแล้วก็เครียด
ว่า นั่ง เรียกว่าช่วงนี้ขาขึ้นมาก่ายหน้าผากเลย
ยังไงฝากด้วยแล้วกันนะคะซิงเกิลใหม่ของน้องทอยอ่ะชื่อว่าอาหมวยหายน่ารักมากๆก็ไปปั่นยอดวิวกันได้แล้วก็นางเอก MV ต้าเหนิงคือแบบอาหมวยตาตี่น่ารักจริงๆ
เฮ้ยบูลลี่เหรอ
ไม่ได้บูลลี่
<laughs> เป็นคำชม
ในเพลง ใช่ในเพลงเขาต้อนรับตรุษจีนเลย
ครับไปเพิ่มยอดวิวให้กับน้องทอยได้จะได้มีเงินมาเติมเกมนะครับ
ใช่ มาต่อกันที่สาวคนนี้ค่ะคุณญาญ่าอุรัสยากันบ้างเห็นว่าออกอีเวนต์ครั้งล่าสุดในรอบ2ปีนะคุณหนูคือห่างหายไปนานมากๆนะคะเจ้าตัวก็บอกว่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าไม่ได้เจอแฟนๆแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยนานเลยญาญ่าก็เล่าค่ะว่าช่วงที่ผ่านมาอยู่บ้านปีนี้เห็นว่าจะมีงานให้หายคิดถึงกันแบบจุกๆนะมาทั้งหนังซีรีส์ละครกลับมาแน่นอนนะคะให้แฟนๆเนี่ยหายคิดถึงเพิ่มเติมกันค่ะก็มีการอัปเดตทริปเขาใหญ่ที่ไปกระชับความสัมพันธ์นะความรักกับหวานใจอย่างคุณณเดชน์คุกิมิยะก็ถือว่าเป็นทริป Celebrate New Year ของทั้งคู่นะคะแล้วก็เป็นการไปตั้งแคมป์ครั้งแรกของฝ่ายชายด้วยซึ่งเจ้าตัวก็มีแอบเมาส์นะเมาส์พี่ณเดชน์บอกว่าโอ้โหฝ่ายชายเนี่ยเกาหัวตลอดตนช่วยทุกอย่างนะคะสำหรับคนที่จับตามองระหว่างคู่เรากับคู่เพื่อนซีหมากขิมว่าเอ๊สองคู่เนี้ยใครจะแต่งก่อนกัน
ฮะ
คุณว่าคู่ไหน
ผมให้หมากนะหมากคิมนะ
ญาญ่าก็บอกว่าใครจะแต่งก่อนเนี่ยไม่แน่ใจเลยเพราะไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เท่าไหร่แต่พร้อม support คิมด้วยนะคะไม่กดดันกันถามว่าคู่เราเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไหมญาญ่าบอกว่าพี่แบร์เนี่ยเป็นคนเก็บความลับไม่ได้ต้องจับได้แน่นอนแต่ถ้าทำจริงๆเนี่ยขอเถอะสะกิดบอกก่อนนิดนึงนะจะได้แต่งหน้าสวยๆส่วนตัวเธอบอกว่าไม่กดดันแต่ตนก็ไม่อยากรอนานมากค่ะ
เอาจริงๆนะคะ ไม่ค่อย เออไม่กดดันซึ่งกันแล้วกันค่ะ เราไม่อย่างที่บอกค่ะ ไม่กดดันกันค่ะ แต่ว่าก็ในวันสุดท้าย like ในวันที่มันจะมาถึงมันก็คือสิ่งที่เราหวังกันทั้งคู่อยู่แล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้แบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่หนูไม่จี้หนูไม่แบบไม่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ไอ้นี่ด้วยเหมือนกันค่ะ ก็เมื่อไหร่ที่จะถึงก็ควรจะต้องคุย Yeah ขอแบบแต่งหน้านิดนึงหน้าแบบสวยอะไรอย่างงี้แต่ว่าหนูว่าหนูต้องรู้อ่ะ ใช่ค่ะ อือฮึ เขาเป็นคนเก็บความลับไม่ได้ค่ะ ไม่ได้คุยกันแบบว่าแบบต้องตอนนี้ต้องอะไรอย่างนี้ แต่ว่าสุดท้ายเราก็หวังแบบนั้นค่ะ แต่ว่ายังไม่เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
มาทางด้านพระเอกหนุ่มผู้เก็บความลับไม่ได้นะครับ
สวยอ่ะ
<laughs> ก็ออกมาตอบคำถามถึงข่าวลือว่ามีการแอบซุ่มปลูกเรือนหอรอรักหรือเปล่าพี่ณเดชน์ก็บอกทันควันเลยว่ายืนยันว่าไม่ใช่นะที่ก่อนหน้านี้เขามีแบบข่าวลือออกมาใช่ไหมล่ะคนก็โยงกันไปว่าอาจจะเป็นณเดชน์ยาย่าหรือเปล่านะครับเขาก็บอกไม่ใช่ตอนนี้ทำบ้านตัวเองส่วนเมื่อถามถึงเรื่องของการสร้างบ้านมีปรึกษายาย่าบ้างไหมนะครับเขาก็บอกว่ายาย่าเนี่ยมาช่วยแชร์ไอเดียหลังที่3อุ๊ยแสดงว่ามี3หลังเลย
ค่ะ ก็ต้องมีสักหลังแหละ
ที่ใช่
อืม
นี่นะเขาบอกไม่มีเขาบอกไม่ใช่นะ
เสียงสูงเลยนะคุณ
ก็บอกว่ามีการแชร์ไอเดียร่วมกันนะครับแล้วก็มีถามไปถึงเรื่องการไปซื้อที่ดินที่เขาใหญ่คือณเดชน์ก็บอกว่าซื้อไว้แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเอาไว้ทำอะไรไงก็คือเป็นเหมือนแบบที่ดินโล่งๆไปก่อน
อืม ไว้ก่อน
นะครับแล้วเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนข่าวลือโอ้โหลือเยอะจริงๆหลายประเด็นนะครับ ว่าแอบมั่นกันแล้วหรือยังนะครับณเดชน์ก็บอกว่าไม่มีซุ่มมั่นแน่นอนนะครับส่วนการซื้อเครื่องประดับให้กันเนี่ยก็คือมีบ้างแต่ไม่ใช่แหวนมั่นนะจ๊ะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
เพราะเราสร้างเสร็จแล้ว
ยัง ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ เออจริง ๆ แล้วเราผมสร้างเพราะผมอะอยากได้แบบของผมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะเป็นบ้านที่เราจะสร้างด้วยกันในอนาคตหรืออะไรก็คงจะต้องแชร์ไอเดียกัน จะเอาเราเป็นหลักก็ไม่ได้อะไรเงี้ยครับผมไม่แน่ใจแต่ว่าในความรู้สึกของเราเราว่าคู่นั้นมากกว่า <laughs> ก็สวีทกันมากก็แบบน่ารักมาก
เออ เออ
เขา
แล้วคิดว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ
ผมว่านะผมว่าถ้าเขาเท่าที่เห็นเราที่เราสัมผัสเขานะผมว่าเขาน่าจะเป็นรุ่น คู่แรก ๆ ในรุ่นเลยที่จะแต่งอะไรเงี้ยแต่นั้นก็ขึ้นอยู่กับเขาแหละว่าเขาจะตัดสินใจกันยังไง แต่ว่าทุกวันนี้เขาก็รักกันมากๆอยู่แล้ว
แสดงว่าเขาคู่แรกเราคู่สอง
ครับ เออ ไม่แน่หรืออะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
เราลุ้นกันเอา
ครับผม
ทำไมเขินนะคะ
นะ
ทำไมเขินนะคะ
ไม่รู้จะตอบยังไงดี
ก็คงเขินเหมือนกันถูกถามถึงเรื่องการแต่งงานบ่อยๆเนาะ
อืม
ช่วงนี้ก็แฟชั่นด้วยนะเมื่อกี้เห็นแมสของคุณณเดชน์ก็เป็นสีทองเลยเดี๋ยวนี้ matching สไตลิสต์เขาก็ต้องดูด้วยว่าแบบชุดนี้จะต้องใส่แมสอะไรยังไงช่วงนี้ก็คือยังคงต้องใส่นะคะดูแลตัวเองกันด้วย
ครับ สไตลิสต์บอกอย่าทักเดี๋ยวช่วงหน้าเปลี่ยนสีแมสเราให้
เป็นเหลืองเลยใช่ไหม
เดี๋ยวรอดูแล้วกันช่วงหน้ามีหรือเปล่านะครับมาพร้อมกับข่าวของคุณสมปองนครไทยสงฆ์อุ้ยทัวร์ลงกันยุบยับเลยจริงๆนะฮะเดี๋ยวติดตามกันช่วงหน้ากับ Pop News Daily ครับ
กลับมาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่ 2 Pop News Daily ค่ะช่วงนี้เรามีข่าวของคุณสมปองนครไทยสงฆ์มาฝากกันเห็นว่าตอนนี้ก็คือเข้าสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัว
ครับ
เรียกว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ก็ใช่นะเป็นนักร้องก็ใช่เหมือนกัน
คือตอนแรกเห็นว่า ท่านเนี่ยจะไปการเมืองแต่ปรากฏว่าเปลี่ยนทิศแล้วใช่ไหม
ก็โดนเบรกไว้ก่อนก็คืออดีตพระนักเทศน์ชื่อดังนะคะเพราะว่าหลังศึกออกมาก็คือคิวงานแน่นคือแบบแน่นจริงๆเราเปิดไปทางไหนก็เห็นนะคะแต่ก็ไม่ใช่งานเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมที่เข้ามารัวๆนะคะกระแสดราม่าต่างๆก็เข้ามากระหน่ำไม่แพ้กันค่ะเรียกว่าไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรเนี่ยโดนจับผิดไปซะหมดเลยถามซะหน่อยว่าเจอแบบเนี้ยเป็นยังไงนอยไหมเจ้าตัวมั่นใจค่ะว่ารับมือได้เชื่อว่ายังไงเนี่ยต้องเจออีกเยอะการมีคนรักนะคะก็ต้องมีคนเกลียดเป็นเรื่องธรรมดาเขาบอกว่าขนาดพระพุทธเจ้ายังโดนนินทาดังนั้นขอปล่อยผ่านค่ะไม่คิดฟ้องร้องแล้วก็ไม่ให้ค่ากับคำด่าทอที่ไม่มีประโยชน์แต่ขอน้อมรับนะคะทุกคำติเพื่อไปปรับปรุงวอนทุกคนว่าอย่ายึดติดภาพในความเป็นพระของเขาค่ะ
ครับ
โลกธรรม8ประการผมสอนคนอื่นบ่อยครับมีลาภก็ต้องมีก้อยข้าวเหนียวส้มตำแฮ่มีสุขก็ต้องมีเสาร์อาทิตย์แฮ่ มีลาภเสริมลาภมียศเสริมยศสรรเสริญแล้วก็นินทา สุขทุกข์มันธรรมดามากครับพระพุทธเจ้ายังโดนนินทาโดนอะไรเลยครับแล้วเราแบบโอ้โหเศษผงธุลีมากเลย มันโดนอยู่แล้วครับหมายความว่าที่เราเจอนิดหน่อยอย่าเพิ่งไปแบบ กระเสาะกระแสะท้อแท้ เราต้องเจออะไรอีกเยอะครับฉะนั้นผมว่า ธรรมดามากๆเลยครับรับมือได้ครับรับมือได้ครับ อันไหนที่เป็นประโยชน์ควรจะปรับปรุงแก้ไขก็รับมาครับเช่นเรื่องคำพูดหยาบคายมีเด็กๆฟังเยอะผมไม่ได้คิดเรื่องเซ็กไง ผมน้อยใจเวลาเขาเขียนว่าอย่าจับมือผู้หญิงผมบอกเฮ้ยฝรั่งจับมือกันต้องได้กันเหรอ เฮ้ยผมไม่ได้คิดอะไรเลยนะจิตใจคนต่ำขนาดนั้นเลยเหรอผมถามทีมงานผมนะ กับการที่ผมจับมืออะไรเงี้ย ผมก็งงแต่โอเคโอเคผมไม่จับก็ได้อะไรเงี้ยแต่ผมไม่คิดอะไรเลยแต่ว่าอะถ้าสังคมคิดว่ามันเป็นการ ละลาบละลวงนั่นนู่นนี่แล้วบวชมาคนจะยึดติดเนี่ยฮะ ผมว่าก็คงประมาณ3 เดือนอ่ะคนถึงจะลืมเพราะว่าผมก็ยังเผลอเจริญพรโยมเขาก็หลงพระอาจารย์อยู่อะไรเงี้ยแต่เขาเข้าใจครับฉะนั้นอะไรที่มันไม่ดีก็ปรับปรุงแก้ไขอันไหนที่ ยังไงเขาก็ด่าอยู่แล้วอ่ะผมว่าโปรไฟล์ที่ด่าสามารถจะใช้นั่งสมาธิตอนนั้นเลยครับ
เอ็มว่าน่าจะนานกว่า3 เดือนนะกว่าคนจะแบบลบภาพได้ นะก็ติดคือเราก็ติดอ่ะ
ก็จริงก็จริง
<laughs> มันเรียกเรียกเรียกจนชินอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องใช้เวลาหน่อย
ใช่ใช่ เขาว่าในโลกนี้มันมีคนอยู่3ประเภท
<laughs> นี่เตรียมรอฟังมา
มีคนที่ <laughs> อันนี้ไม่มุก อันนี้อ่านเจอจาก
อ๋อเหรอ โอเค
ไลฟ์โค้ชนี่เขาบอกไว้ว่ามีคนที่รักเรา
โอเค
คนที่เฉยๆกับเรา แล้วก็คนที่ไม่รักเรา เขาบอกว่าให้สนใจ2กลุ่มแรก คือคนที่รักเราแล้วก็คนที่เฉยๆกับเรานะฮะก็คือรักษาไว้แล้วก็ใครที่ไม่รักเราก็เหมือนแบบอคติกับเราแบบนี้ก็ปล่อยเขาไป
อืม ค่ะ ปล่อยผ่าน
นะครับแต่ถ้าใครที่รักตัวเอง
อืม
ทางนี้เลี้ยวมาตบไฟเลี้ยวอีกแล้วนะครับ PP Shop ของเรานะฮะ
ค่ะ
มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาฝากคุณแน่นอนเลยนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพจากโรงพยาบาลและคลินิกในเครือ BDMS นะครับสำหรับใครที่อยากจะหันกลับมารักตัวเองใส่ใจตัวเองนะครับตัวนี้เลย Pro 4 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกส์สำหรับการใส่ใจตัวเองเนี่ยแน่นอนเราทราบกันดี นอกจากกินอาหารให้ครบ 5 หมู่นอน พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ยหลายคนก็หันมาสนใจจุลินทรีย์โปรไบโอติกส์กันเยอะมากนะครับ
ค่ะ อืม
คือโปรไบโอติกเป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตครับเมื่อร่างกายได้รับในปริมาณที่เพียงพอเนี่ยจะทำให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพนะฮะนี่แหละสุขภาพดีเริ่มต้นในลำไส้กันไปนะครับซึ่งโปรโฟตัวนี้มีโปรไบโอติกถึง 3 สายพันธุ์และให้จำนวนจุลินทรีย์ที่ดีถึง 6,800 ล้าน CFU ใน 1 แคปซูลทีเดียว ราคานี่ 140 บาท ส่งฟรีซะด้วยนะครับ ใครที่อยากจะสั่งซื้อหรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมว่าตัวเราทานได้ไหมเหมาะกับใครบ้าง สามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอของเรานะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้ @pphealthshop แล้วก็ www.ppshop.co.th หรือว่า Facebook แล้วก็ IG ชื่อเดียวกันเลยนะครับ PP Health Shop เพราะฉะนั้นหันมาใส่ใจตัวเองด้วยโปรโฟผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกส์กันนะครับ
ใครที่มีคำถามก็สามารถสแกน QR code นะคะ แอดไลน์ไปแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ก่อนเลยค่ะ
ครับผมนี่วันนี้มีแฟนรายการของเราคุณพลูโตไงบอกว่ารักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ
ฝากด้วยนะครับคุณพลูโต เดี๋ยวช่วงนี้เราเบรกกันก่อนเนาะช่วงหน้ามีแขกด้วยนะฮะเป็นอีกหนึ่งรายการที่แหม
เดี๋ยว ใช่ค่ะ
FC ในช่องของเราติดตามไม่ใช่ติดตามปักหมุดสุดขอบโลกนั่นเองนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับพิธีกรรายการนี้กันช่วงหน้าเจอกันครับ
ค่ะ
ช่วงสุดท้ายฮะแขกรับเชิญของเรานะครับต้อนรับพี่เก่งพี่ฝ้ายจากปักหมุดสุดขอบโลกด้วยสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้วันนี้แต่งตัวเหมือนจะไปออกกองนี่คือจบรายการเราไปต่อเลยไหมฮะเนี่ย
ะ
ไปต่อเลยค่ะลุยเลย
ก็ตอนนี้เขามีซีซั่นใหม่คือปกติเนี่ยเราก็เจอกันบ่อยที่ออฟฟิศแต่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ทักทาย
ครับ
มาครั้งนี้ค่ะอยากจะให้เล่าหน่อยว่าซีซั่นใหม่เนี่ยจะพาเราไปที่ไหนบ้าง
พี่แฟนเราเลยครับ
โอเคค่ะก็
โอ้โหโยน
โอ้โห ส่งกันดื้อๆอย่างนี้
แบบนี้เลย
ซีซั่นนี้นะคะที่กำลังจะออกอากาศเร็วๆนี้เนี่ยก็มีชื่อซีซั่นว่าสุดเขตประเทศไทยเนาะก็เป็นการเดินทางในประเทศไทยแต่ว่า ก็จะมีวิธีการเล่าเรื่องที่มันแตกต่างกันออกไปแล้วก็อาจจะไม่ใช่เนื้อหาที่หลายๆคนเคยเข้าใจเคยรับรู้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นเทปแรกเนี่ยเราจะไปที่จังหวัดบึงกาฬกำลังดังเลยเรื่องถ้ำนาคา
ฮะ
โอ
อะไรอย่างเงี้ย้ ใช่ไหมแต่ว่าเราก็จะพาไปทำความรู้จักถ้ำนาคาหรือว่าความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคในมุมมองแบบปักหมุดสุดขอบโลกแบบนี้
ขอถามอีกนิดนึงว่ามุมมองแบบปักหมุดสุดขอบโลกเนี่ยเป็นมุมมองในเชิงลึกใช่ไหมฮะ
มุมมองของปักหมุดสุดขอบโลกเนี่ยจะเป็นมุมมองที่เราจะตั้งคำถามกับประวัติศาสตร์คือที่ผ่านมาเนี่ยเราเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยเราท่อง
อ๋อ
ค่ะ
ประวัติศาสตร์
ครับ
แต่ว่าปักหมุดสุดขอบโลกในซีซั่นเนี่ยครับจะเป็นมุมมองที่เราจะตั้งคำถามกับสิ่งที่เราท่องกันมาในอดีต
ว่าทำไมที่เราเคยเรียนแบบนี้มาเราเคย
ใช่ ใช่
มีคนบอกเราแบบนี้มันทำไมนะ
ใช่ ใช่
สามารถหาคำตอบได้เลยในรายการ
สมมุติ อย่างใช่ครับอย่างเช่นเคสของพญานาคที่พี่ฝ้ายพูดก่อนหน้านี้ว่า
ค่ะ
ทุกวันนี้พญานาคเนี่ยคนเริ่มศรัทธาเริ่มกราบไหว้
ครับ
ทีนี้เราตั้งคำถามกลับว่าอะไรที่ทำให้คนถึงมากราบไหว้พญานาค
อืม
ประมาณนั้นครับ
ในเชิงตั้งคำถามแล้วอย่างนี้
ใช่
มันจะมีประเด็นแบบว่าทัวร์ไหมฮะว่าแบบเฮ้ยคุณไปลบหลู่ความเชื่ออะไรแบบนี้เขาหรือเปล่า
ดราม่าเหรอ
อันนี้อาจจะต้องให้เป็น หน้าที่ของท่านผู้ชม
อ๋อ
อืมอืม
ดูกันเพราะว่าเราก็จะมั่นใจว่าเวลาที่เราจะนำเสนอเนื้อหาเนี่ยจะไม่ตัดสินแน่นอน
ค่ะ
อ่า
แล้วก็จะไม่ชี้นำแน่นอนแต่ว่าจะมีวิธีคิด ชวนกันไปดูไปเดินทางในแบบของเรา
อ๋อก็คือหลักๆชวนคิดมากกว่า
ถ้าเกิดว่า ใช
ครับ
่
อืม
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสติดตามก็จะรู้แล้วแหละว่าปักหมุดสุดขอบโลกเดินทางแบบไหนแต่ว่าถ้าใครที่เพิ่งเปิดมาเห็นแล้วก็เพิ่งแบบเฮ้ยน่าสนใจก็ฝากด้วย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถามพี่ฝ้ายต่อนิดนึงค่ะว่าแล้วการทำงานตลอดเวลาที่เดินทางมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
จริงๆมันก็มีทั้ง
ค่าน้ำมันลดช่วงนี้แพงพี่บอกเลย
ขึ้นตลอดขึ้นตลอด
ก็ได้
โอ้แพงแน่
ปะโถเอ้ย
<laughs> อะไรครับเนี่ย
ก็จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องของ ข้อมูลที่เราต้องทำการบ้านหนักมากขึ้นเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย
อืม
เวลาจะทำรายการเราก็จะพยายามจะฉีกให้มันแตกต่างจากคนอื่นซึ่งถ้าไปในที่แปลกๆมันก็ไม่ยากเนาะก็ทำความรู้ใหม่ๆแต่ว่าพอมันเป็นแบบประเทศไทยเป็นบ้านเราเนี่ยทุกคนรู้หมดแล้วแต่ว่าในฐานะของคนผลิตรายการคนคิดรายการเนี่ย
อืม
ครับ
มันก็ต้องพยายามหามุมมองใหม่ๆเพื่อที่จะมาเล่า
อ๋อเล่าในอีกด้านที่คนอาจจะไม่ค่อยรู้แล้วก็ชวนเขาตั้งคำถามชวนเขาคิดไปเรื่อยๆแล้วอย่างนี้ซีซั่นนี้เราจะได้ชมกันเมื่อไหร่ครับ
ซึ่ง ใช่ ใช่ อะไรประมาณนั้น วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เลยค่ะ
อาทิตย์นี้แล้ว
ใช
ใช่ครับผม
ถือว่าเป็น่ซีซั่นที่6แล้วด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
โหก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่มีหลายซีซั่นมากๆนะ
ถูกต้อง เราอยากจะรู้จริงๆหลายๆคนบอกว่าอ้าวแล้วพอจะบอกได้ไหมว่าหลังจากถ้ำนาคาเราจะได้เห็นสถานที่ท่องเที่ยวไหนอีกเผื่อใครที่เขารอดูอยู่ค่ะ
จริงๆก็อยากจะให้ติดตามนะคะแล้วก็ เนื้อหาที่ต่อจากจังหวัดบึงกาฬเนี่ยเราจะพาคุณเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ว่าเป็นการไปเชียงใหม่ในเส้นทางการค้าไม้โบราณมันก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันกับเรื่องของ
ค่ะ อืม
สมัยการเปลี่ยนแปลงการปกครองตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5อะไรอย่างเงี้ยการพัฒนาการปฏิรูปการปกครองอะไรช่วงนั้นด้วย
ค่ะ
ครับ
โอ้ก็เป็นสถานที่ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เอ็มเองยังไม่เคยทราบเหมือนกันเราก็เป็นไปดูเชียงใหม่ในมุมมองที่คนทั่วไปไม่รู้
แบบนั้น
อืม
โอ้น่าติดตา
ครับ
เนี่ยแต่ดูเนี่ยภาพที่ขึ้น
มมากๆเลย
insert อยู่เนี่ยคือเราจะเห็นว่าถ่ายสวยมากเลย
เนาะภาพสวย
ใช่หลายๆคนก็ชื่นชมเรื่องของมุมกล้องต่างๆว่าแบบเฮ้ยปั้นมาอย่างดี
ค่ะ
ต้องยกเครดิตให้ช่างภาพให้ทีมช่างภาพ
อืม
ก็คือเป็นช่างภาพของที่ช่อง
<laughs> ครับ
PPTV
ใช่ครับ
ใช
ด้วย
ของเป็น่ทีมงานพวกเราหมดเลยครับ
นะพูดไปก็เดี๋ยวจะหาว่าอวยกันเองแต่ยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันแบบน่าสนใจจริงๆสำหรับรายการนี้
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็
แล้วตอนไปถ้ำนาคาเอ็มอยากรู้ว่าตอนนี้คือมีดราม่าเยอะเนาะ
ครับ
มีแบบดาราหรือว่าคนทั่วไปเขา
ดาราหอยทากเงี้ยเหรอก็เลยอยากจะถามพี่เก่งพี่ฝ้ายว่าใคร
เอา ก็ว่าจะไม่แวะแล้ว
ผมไม่
เล่าความประทับใจให้ฟังหน่อยว่าไปถึงบรรยากาศจริงๆเป็นยังไงเพราะเอ็มเองก็ตั้งใจอยากจะไปสักครั้งในชีวิตเหมือนกันค่ะ
ครับ
สำหรับตัวฝ้ายนะคะก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราไปในที่ต่างๆเราไม่ได้ไปเพื่อที่จะบอกว่าอะไรเป็นอะไรแต่ไปเพื่อที่จะไปสัมผัสว่าที่ตรงนั้นมันเป็นยังไงเรามีโอกาสได้คุยกับคนท้องถิ่นมีโอกาสได้ฟังมีโอกาสได้เห็นแล้วก็เอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นมันก็อาจจะอธิบายเป็นคำพูดได้ไม่หมดแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็ไปค่ะ
อืมอืมค่ะ
ครับ
เชิญเลยค่ะน้องเอ็ม
อืม เนอะ
อ่ะทางนั้นเดี๋ยวสุดท้ายนะฮะให้พี่เก่งพี่ฝ้ายฝากรายการนี้หน่อยฮะสำหรับปักหมุดสุดขอบโลกซีซั่นที่ 6 ครับ
พี่ฝ้ายฝากเลยพี่ฝ้ายฝากเลย
ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับปักหมุดสุดขอบโลกซีซั่นนี้ก็คือทั้งเก่งทั้งฝ้ายแล้วก็ทีมงานทุกๆคนในช่องเนี่ยก็ตั้งใจที่จะผลิตรายการนี้มาเป็นอย่างดีแล้วก็เราก็จะตั้งใจทำให้มันดีต่อเนื่องเรื่อยๆขึ้นไปด้วยค่ะฝากด้วยค่ะ
ครับผมคำถาม
ครับ
เยี่ยมเลย
สุดท้ายฮะจะมีแนวโน้มในอนาคตรับพิธีกรเพิ่มไหมฮะ
เอาอีกแล้ว
พูดถึงฝากหาคนเพิ่มด้วยนะครับตอนนี้รายการเราโคโปขาดนะครับผม
อ๋อ
ออกไปเห็นโลกกว้างขึ้นเห็นตัวเองเล็กลงด้วยกันครับผม
ผมถามถึงพิธีกรทำไมเอาแบบผู้ช่วยล่ะ
คือตอนนี้คือพิธีกรเต็มไงคุณหนูมีตำแหน่งอื่นอ่ะยังว่างอยู่
พิธีกรเต็มครับพี่โหพิธีกรเต็มแต่โคโปขาด
โอเคเพราะฉะนั้นฝากติดตามด้วยนะฮะปักหมุดสุดขอบโลกส่วนวันนี้เราทั้ง4คนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ